ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษนะครับประจำเดือนนะครับกันยายนพุทธศักราช 2500 นะครับ67นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับชาวราศีเมษนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระอังคารนะครับเราจะเรียกว่าตนุนะครับดาวพระอังคารไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวนะครับว่าชาวราศีเมษจะพบเจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับรวมทั้งสุขภาพด้วยนะครับเอาละแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีเมษนะครับนะในเดือนกันยายนนะครับทั้งเดือนเลยนะครับตนุรักของเราก็ไปสถิตอยู่ในภพของนะครับในราศีเมถุนนะครับเราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับ สหชะแปลว่าสังคมคนหมู่มากนะครับพี่น้องท้องเดียวกันนะครับความสนิทความใกล้ชิดนะครับแปลว่าสังคมต่างๆนะครับการที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสังคมก็แสดงว่าตัวเราจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการมี connection นะครับการติดต่อการเข้าหานะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเป็นสาย นะครับที่ช่วยเหลือสังคมนะครับอย่างตอนนี้ก็มีเหตุการณ์นะครับน้ำท่วมนะครับทั่ว ประเทศไทยนะครับก็นะครับหนึ่งในนั้นก็คือชาวราศีเมษนั่นแหละที่จะขันอาสานะครับไปช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือกำลังกายกำลังเงินกำลังทรัพย์หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับเป็นอิทธิพลของนะครับดาวเจ้าเรือนนะครับของตัวเองไปอยู่ในเรือนของสหชะก็แปลว่าจะใส่ใจเกี่ยวเรื่องของสังคม นะครับนะถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมของเรามีดาวตั้งรับที่ดีนั่นหมายถึงว่าเราเข้าสังคมนะครับเราก็จะได้รับผลประโยชน์จากสังคมบางคนเป็นลักษณะของการค้าขายนะขายออนไลน์ไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ก็จะได้รับผลดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับบังเอิญมีดาวที่ไม่ดีตั้งรับมีดาวศัตรูตั้งรับมีดาวมาจากภพเรือนที่ไม่ดีตั้งรับนะครับก็จะมีปัญหาได้นะครับเป็นอิทธิพลของ ดาวเจ้าเรือนมรณะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยฮะมรณะไปสหชะนะครับแปลว่านะครับแพ้ทางนะครับคนสนิทคนใกล้ชิดส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ทาง พวก มิจฉาชีพ นะครับบางคนนี่ก็นะครับเสียหายกับพวกมิจฉาชีพลักษณะต่างๆพวก call center พวกนะครับคนที่ไม่หวังดีก็ได้เหมือนกันนะครับมรณะไปสหชะยังหมายถึงนะครับอาจจะเสียอารมณ์เสียความรู้สึกนะครับกับเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับหรือบางคนก็อาจจะอยู่ห่างไกลนะครับเพื่อนฝูงนะครับหรืออาจจะปลีกวิเวกนะครับบางคนชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่มนะครับช่วงนี้อาจจะมีการนะครับเก็บตัวนะครับนะไม่อยากจะคบใครอาจจะอยู่คนเดียวหรือมีโลกส่วนตัวนะครับหรือมี โซนที่เป็นของตัวเองก็ได้นะครับแน่นอนครับถ้าไม่ได้สัมพันธ์กาลกินี นะครับก็เป็นลักษณะว่าอาจจะปลีกวิเวกแล้วไม่ได้เสียหายอะไรนะอาจจะเบื่อสังคมอะไรประมาณนี้เท่านั้นนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็ระมัดระวังเราจะเกิดผลร้ายจากสังคมในลักษณะต่างๆนะครับจะเดินทางไปไหนหรืออะไรยังไงนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะครับคนขับรถปาดหน้าก็อย่าไปอารมณ์เสียนะครับให้เขาไปก่อนไม่ต้องรีบเขารีบให้เขาไปก่อนนะอะไรประมาณนี้นะเพราะคำว่าสหชาแปลว่าสังคม นะครับและเชื่อมโยงคำว่ามรณะแสดงว่าสังคมนะครับให้โทษกับเราแล้วดาวอังคารเป็นดาวไม่ยอมคน เป็นดาวเลือดร้อนนะครับเป็นดาวค่อนข้างที่จะ hardcore นะครับทีนี้ชาวราศีเมษที่นะครับมีจริตนะครับค่อนข้างที่จะหัวร้อนง่ายนะครับก็นะครับเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเป็นอิทธิพลของดาวอังคารนั่นเองที่จะทำให้นะครับคุณอาจจะมีปัญหาในลักษณะนะครับของสังคมในลักษณะต่างๆได้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับดาวพระอังคารนะครับก็สถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับก็1-4นะครับก็เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวนะครับอยู่ไม่ติดที่นะครับแล้วก็ในช่วงวันที่5นะครับจนถึงวันที่26นะครับเข้าเทวีฤกษ์อันนี้เป็นฤกษ์ที่ดีนะครับก็เป็นฤกษ์นางพญาฤกษ์สะดวกสบายจะทำอะไรยังไงมันจะได้รับ มันจะราบรื่นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ นะครับจุดที่ ต้องระมัดระวังหน่อยจะเป็นในช่วงวันที่27ถึง30นะครับเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ตัดสินใจนะแล้วก็นะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่20ถึง26เข้านวางปลูกเอกนะครับทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีนะครับเด่นเรื่องของการติดต่อการโฆษณาการตลาดอะไรต่างๆนะสังเกตว่าจะไม่ติดนวางพิษนะนั่นหมายว่าชาวราศีเมษเวลามีอะไรก็สามารถเคลียร์ได้ไม่ถึงขั้นที่มันจะหนักหนาสาหัสจนเกินไปนะครับเว้นแต่ว่ามีดาวไม่ดีตั้งรับในพื้นดวงเดิมอันนั้นก็นะครับตั้งหากนะก็ถือว่าโอเคนะครับเน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์กันเข้าหานั่นแหละดีที่สุดนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาแน่นอนครับ1ถึง16นะครับเป็นช่วงที่นะครับเราเองอาจจะสนิทสนมกับบุตรหลานลูกหลานเป็นช่วงที่มีไอเดียจินตนาการมีความคิดริเริ่มนะครับทุกเรื่องนะครับในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะครับมีจินตนาการดีอะไรหลายๆอย่างความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็จะไม่เป็นพินทุบาทนะครับนะถ้าเป็นกาลกินีถึงจะเป็นพินทุบาทวันเกิดนะครับก็คือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับแล้วก็นะครับมีดาวพระอาทิตย์เป็นกาลกินีจรปีนี้ด้วยอันนั้นแหละถึงจะหนักนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบุตรหลานหรือการเสี่ยงโชคหรือการเก็งกำไรหรือการเล่นหุ้นหรืออะไรประมาณนี้นะครับจะมีปัญหานะครับถ้าเกิดวันอาทิตย์นะครับแล้วมีดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีนะครับก็จะโดนพินทุบาทที่แปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายนั่นเองนะครับนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นตามเงื่อนไขนี้นะครับจะโดดเด่นเรื่องของการปกครองนะครับจะโดดเด่นเรื่องของไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ต่างๆอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับนะแล้วก็ได้ลูกหลานดีบุตรหลานดีนะครับมาคอยช่วยเหลือลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับช่วยงานผ่อน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยุ่งยุ่งวุ่นก็ทำให้ผ่านพ้นไปได้ ถือว่าดีนะครับนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีสิงห์นะครับ1ถึง13เสวยมหัทธโนแห่งฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ของเศรษฐีใหญ่เป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการต่อรองในลักษณะต่างๆ ถือว่าดีนะครับแล้วก็นะครับ14ถึง16นะครับเสวยโจโลฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับฤกษ์วางแผนฤกษ์ฉลาดนั่นเองนะครับจุดที่ให้คุณนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่ 10 จนถึงวันที่ 13 จะทำอะไรยังไงช่วงนั้นนะครับถือว่าดีที่สุดนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 เท่านั้นเองที่เราเข้านวังพิษนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็ถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นนะครับนะดาวนะครับพระอาทิตย์ก็จะไปสถิตอยู่ในราศีกันตั้งแต่นะครับวันที่ 17นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 11:24 นาทีนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับอยู่ในภพเรือนไม่ดีแต่กลับกลายเป็นผลดีสำหรับชาวราศีเมษนะครับเพราะดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่ง นะครับเราเรียกว่าอุดมเกณฑ์นะครับปัสสาวะอุดมเกณฑ์นะครับเป็นสัตว์ใหญ่นะเป็นเกณฑ์สัตว์ใหญ่นะครับถ้ามีดาวพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระศุกร์นะครับอยู่ในภพอรินะครับก็คือในราศีกันเนี่ยแหละจะได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์ที่แปลว่าอุดมสมบูรณ์แสดงว่านะครับชาวราศีเมษนะครับจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการปกครองบุตรหลานลูกหลานแก้ไขปัญหานะครับต่างๆนะครับมีปัญหาอะไรก็สามารถบริหารจัดการได้นะครับก็ถือว่าเป็นการจัดการบริหารนะครับนะองค์กรนะครับบุตรบริวารลูกน้องครับอบรมสั่งสอนอะไรประมาณนี้นะครับก็จะให้ผลดีนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดบังเอิญนะครับมีดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นการกินีนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะการที่เป็นการกินีด้วยอยู่ในเรือนอริด้วยและยิ่งมีตำแหน่งด้วยนะครับก็มักที่จะปัญหากับลูกน้องนะครับหรือ คนที่เป็นเด็กเส้นนะครับพวกเป็นเด็กเส้นเช่นนายฝากมาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเวลาเราจะสั่งงานสั่งการอะไรทีมันก็ต้องเกรงใจพูดไม่ได้เต็มปากอะไรประมาณนี้ <laughs> นะถ้าเกิดว่าเด็กมันอ่อนน้อมถ่อมตนก็ไม่เป็นไรไงบางทีเด็กมันชักสีหน้าใส่อะไรประมาณนี้มันเลยจะทำให้คุณ อาจจะหงุดหงิดได้เหมือนกันนะก็ต้องคุมอารมณ์ดีๆนะครับถ้าเกิดคุณมีดาวพระอาทิตย์นะครับปีนี้เป็นการกินีก็จะมีปัญหากับพวกเด็กเส้นต่างๆหรือพวกที่มีอภิสิทธิ์ชนเหนือคนอื่นนะครับก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับนะถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะแก้ปัญหาต่างๆได้ดีนะครับ นะครับดาวพระอาทิตย์นะครับที่สถิตอยู่ในราศีกัน1ถึงนะ17นะครับถึง26เสวยโจโลฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์วางแผนนั่นเองนะครับก็คำว่าวางแผนเนี่ยบางทีเราจะใช้งานบุตรหลานลูกหลานให้ไปทำอะไรยังไงลูกน้องเนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกแผนการให้ชัดเจนแค่นั้นเองนะครับเขาจะทำตามที่เราบอกได้นะแล้วก็จุดนะครับที่ให้คุณนะครับจะเป็นในวันที่27จนถึงวันที่30เราจะเข้าฤกษ์ภูมิปโรนะครับจะทำอะไรช่วงนั้นจะมีความมั่นคงจุดที่ต้องระมัดระวังก็จะมีในช่วงของวันที่20ถึงวันที่23เท่านั้นเองที่เราเข้านวังพิษเท่านั้นเองนะครับก็ให้ระมัดระวังช่วงนั้นหน่อยนะครับอาจจะมีปัญหามีปากเสียงมีปัญหาเรื่องการปกครองนะครับแค่นั้นเองนะ นะครับรวมทั้งเรื่องของการเก็งกำไรด้วยนะช่วงนั้นนะ20ถึง23นะตอนที่เข้านวัง พิษมันจะให้ผลร้ายนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวนะครับพระพุธนะ ดาวพระพุธนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับสหชะก็แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท่อนเดียวกันอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพนะครับอลินะครับอันนี้เป็นตัวย้ำเลยนะว่านะครับชาวราศีเมษจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับได้ดีในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการนั่นเองนะครับอ่ะนะครับดาวเจ้าเรือนสหชะไปไหนนะครับตั้งแต่วันที่1กันยาเลยไปจนถึงวันที่18นะครับเวลา 7 นาฬิกานะครับ เวลานะครับเดี๋ยวต้องดูนิดนึงนะฮะอ่ะตี 2นะครับตี 2:23นะครับตี 2:23นะครับดาวเข้าไปตั้งแต่วันที่1แล้วตี 2:23เนี่ย นะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหชะไปปุตตะคำว่าสหชะแปลว่าความสนิทสนมปุตตะแปลว่าบุตรหลานลูกหลานลูกน้องนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ คุณนะครับจะเข้าหาคนง่ายนะครับหรือเป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดีนะครับคำว่าสหชะแปลว่าความสนิทนปุตตะก็แปลว่าความสบายใจก็ได้คุณจะเป็นคนที่นะครับไปไหนมาไหนก็จะมีคนค่อนข้างที่จะต้อนรับนะครับไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างนะครับที่จะเป็นที่รักของทุกๆคนนะครับนะก็เป็นลักษณะของอัธยาศัยต่างๆนะครับที่ดีก็ส่งผลให้นะครับมีเกณฑ์ที่จะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับบางคนก็สนิทสนมนะครับกับลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะครับอาจจะมีจ็อบพิเศษทำงานร่วมกันหรืออะไรนะครับมีโอกาสได้คุกคีกันรู้จักกันเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนอลิเนาะอลิไปอยู่ในเรือนของปุตตะถ้าบังเอิญคุณมีดาวพระพุธปีนี้เป็นการกินีก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารนะครับกับลูกหลานบุตรหลานลูกน้องนะครับบางทีสั่งการสั่งงานอะไรประมาณนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของการเข้าใจอะไรที่มันผิดพลาดนะฮะหรือคลาดเคลื่อนนะครับแนะนำว่าส่งเป็นอีเมลนะครับหรือเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรจะดีกว่าหรือบันทึกเสียงหรืออะไรไว้นะครับเพื่อที่ว่าเวลามีปัญหาอะไรเราจะได้ยันได้นะครับเราจะได้มีหลักฐานนะครับคำว่าอริไปปุตตะเนี่ยมันเปิดว่าผิดพลาดนะครับจากการบริหารจัดการของลูกน้องหรือลูกน้องฝีมือไม่ถึงนะครับประมาณนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะก็ถ้ามีดาวพระพุธเป็นการกินีก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับก็ให้ระมัดระวังก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับดาวพระพุธนะครับที่สถิตอยู่ในราศีกันนะครับ ดาวพระพุธที่สถิตอยู่ในราศีสิงห์นะ1 ถึง 9เนี่ยเสวยทริโทแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์เขาเรียกว่าฤกษ์ขอนะครับฤกษ์ขอคำว่าฤกษ์ขอเนี่ยมันแปลว่าการเข้าหานั่นแหละอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับก็คุยกันเจรจากันอะไรออกแนวประมาณว่าอารมณ์อร่วยนะครับถึงจะให้คุณนะแล้วก็วันที่10จนถึงวันที่16เนี่ยเข้ามหัทธโนแห่งฤกษ์มหัทธโนเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลักนะครับบางทีใช้งานเขาหรืออะไรก็อาจจะมีซื้อของมาฝากนู่นนี่นั่นเขาเรียกมีสินน้ำใจนิดนึงนะครับงานถึงจะสำเร็จได้แบบราบรื่นและเต็มใจนะแล้วก็นะครับในช่วงของวันที่17นะครับจนถึงวันที่18เสวยโจโรฤกษ์เข้าไปฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนั่นเองนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณ จะเป็นในวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 นะครับเราจะเข้านวางปูเอกและจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับจะเป็นในวันที่ 10 ถึง 11 นะครับเราจะเข้านวางพิษนะครับช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะผิดใจกับลูกหลานนะครับหรือสั่งการและมีความผิดพลาดให้ระมัดระวังนะครับช่วงวัน 10 11 เนี่ยนะครับย้ำหน่อย 10 11 นี้ย้ำหน่อยนะครับอย่าให้ผิดพลาดนะครับอ่ะต่อไปนะครับก็จะยกย้ายราศีนะครับนะดาวเจ้าเรือนนะครับสหชะนะครับมาอยู่ในเรือนของอรินะครับ สหชะแปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับอริก็แปลว่าปัญหาอุปสรรค นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเกษตรนะครับที่แปลว่ามันคงอุดแปลว่าสูงส่งนะครับก็แสดงว่าคุณอาจจะแก้ไขปัญหานะครับให้กับ เพื่อนฝูงพี่น้องคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับที่เขาอาจจะมีเรื่องราวหรือมีปัญหานะครับเข้ามาปรึกษาในลักษณะต่างๆนะครับหรือเป็นลักษณะของความทุกข์ต่างๆที่เขามีคุณสามารถเป็นที่ปรึกษาได้นะครับก็อยู่ที่ว่าเขาทุกข์เรื่องอะไรนะอาจจะเป็นลักษณะของปรึกษาในเรื่องต่างๆนะอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินเสมอไปเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานการเงินความรักหรืออะไรประมาณนี้เราก็เป็นที่ปรึกษาให้นะครับคำว่าสหชาปรินะครับที่เป็นที่ปรึกษาได้เพราะคำว่า เกษตรนั่นเองนะครับที่แปลว่าอุดด้วยนะครับก็เลยช่วยเหลือได้แต่อย่าเป็นการกินีนะครับถ้าเกิดบังเอิญดาวพระพุธเป็นการกินีเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นว่าเราจะอึดอัดแทนนะครับกับปัญหาของเขานะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะครับเราอาจจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยแล้วอาจจะเนื้อไม่ได้กินนะครับเอาหลัง <laughs> เอาอะไรอะเอากระดูกมาแฝนคออะไรประมาณนั้นนะครับก็คือว่ามันเป็นอะไรที่มาเบียดเบียนเราอะประมาณเนี้ยนะครับคำว่าสหชะนะครับมาอยู่ในภพเรือนก็ไม่ดีแล้วอรินะครับแล้วเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งอุดดันเป็นการกินีอีกอะไรประมาณนี้ นะก็เลย ลำบากเรานะครับ ก็ย้ำเสมอนะครับการช่วยเหลือคนอื่นนะครับเป็นสิ่งที่ดีแต่ ช่วยเหลือคนอื่นแล้วตัวเองลำบากเดือดร้อนก็ให้นึกถึงนะครับตัวเราเองด้วยครอบครัวเราด้วยนะครับนะคนในบ้านด้วยว่าเป็นยังไงนะบางทีเราเกรงใจมิตรสหายมากจนเกินไปก็นะครับมันก็ไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่นะครับกับคนข้างหลังของเรานะครับก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วกันนะครับนะอ่ะนะครับดาวพระพุธนะครับที่นะครับสถิตนะครับอยู่ในราศีกันนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่นะครับ19ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 19 นาฬิกานะครับ19ถึง24เนี่ยเสวยโจโรเลิกนะครับนะเป็นเลิกต่อสู้แข่งขันนะครับแล้วก็วันที่25ถึง30เสวยภูมิปโรคนะครับเป็นเลิกแห่งความมั่นคงนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังก็จะมีในวันที่21จนถึงวันที่22นะครับช่วงนั้นนะครับจะมีปัญหานิดนึงนะครับและจุดที่ให้คุณจะเป็นวันที่30นะครับนะก็เข้านวางปู่เอกช่วงนั้นจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีการที่ดาวพระพุธเป็นเกษตราธิบดีถ้าไม่สัมพันธ์การกินีจะแก้ไขปัญหาเก่งนะครับจะพูดจาฉะฉานนะครับและมีความชัดเจนนะอะไรประมาณนี้อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึงนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่านะครับภพสุภะนะครับสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับสุภะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนสุภะแปลว่าความชำนาญการพิเศษนะครับนะสุภะแปลว่า การศึกษานะครับหรือต่างประเทศอันนี้ก็ได้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกภพวินาศนะครับวินาศก็แปลว่านะครับความผิดหวังความเสียหายนะครับแล้วก็ สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันภัยพิบัติต่างๆนะครับเนี่ยอันเนี้ยก็จะมีปัญหานะครับนะอ่ะเรามาดูก่อนนะครับดาวเจ้าเรือนสุภะไปไหนนะครับดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยไปกระดุมพระก็แสดงว่ามีคนช่วยเหลือเรื่องนะครับของการเงินการทองนะครับหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนผลักดันนะครับในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับเรื่องสิ่งที่คุณอยากจะได้นะครับนะรวมทั้งเรื่องของการเงินนะครับเพราะสถิตผลในเรื่องการเงินนะครับก็เป็นที่พึงพอใจได้ไม่มีปัญหาอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเยอะแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าหาเขานิดนึงนะครับเพราะว่านะครับฤกษ์นะก็ตอนนี้เข้าเทสาตีนะครับ เทสาตีเนี่ยคือฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับหรือฤกษ์ที่มีปฏิสัมพันธ์นะอาจจะยกโทรศัพท์นะครับถามไถ่สารทุกข์สุขดิบก่อนนะครับคุยกันก่อนอะไรก่อนคุ้นก่อน <laughs> ชิมลางก่อนนะครับแล้วก็ค่อยนะครับขอความอนุเคราะห์ในลักษณะต่างๆนะก็จะเป็นการดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยนะครับบังเอิญเสียเหลือเกินนะครับมีดาวพฤหัสนะครับปีนี้เป็นกาลกินีจรนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนวินาศกระดุมพระก็จะถูกคนเบียดเบียนนะครับในลักษณะของการเงินการทองหรือคนทำให้นะครับเสียอารมณ์เสียความรู้สึกนะครับหรือคนทำให้ไอเสียอะไรสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับเราอะไรประมาณนี้บางทีก็อาจจะเป็นลักษณะปาดหน้านะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะแทงข้างหลัง นะหรือยุแยงนะทำให้หัวหน้าโกรธหัวหน้าเคืองนะเพราะว่า คำว่าพฤหัสเนี่ยมาจากเจ้าเรือนสุภะเนี่ยมันแปลว่าความดีงามเนาะพอสัมพันธ์การกินีแล้วก็สัมพันธ์คำว่าวินาศเนี่ยมันแปลว่ากลายว่ารับหลังนะครับทำอะไรลับหลังนะครับทำให้เราเสียหายเรื่องของการเงินการทองอะไรประมาณนี้ทำให้เสียอารมณ์เสียความรู้สึกได้เช่นกันนะอันนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ควรที่จะรอบคอบอย่าไว้ใจคนจนเกินไปนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวนะครับพระศุกร์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีนะครับ พฤษภเราจะเรียกว่าภพการเงิน นะครับที่แปลว่าสิ่งที่ปรารถนารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดเนาะอีกภพเรือนหนึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับคู่ของนะก็นะครับดาวพระศุกร์เดิน2ราศีนะก็อยู่ในราศีกันนะครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่20นะครับ ก็การเงินนะครับมาอยู่ในเรือนของอรินะครับแต่ว่าได้ตำแหน่ง นะครับปัสสาวะอุดมเกณฑ์นะครับก็แสดงว่าชาวราศีเมษเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่นะครับเรียนรู้ทักษะเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับอาจจะไปเข้าคอร์สศึกษานะครับเทคนิคต่างๆเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยนะครับหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆนะครับนะอันนี้คือในมุมดีนะครับแต่ถ้าเกิดในมุมเสียนะครับในพื้นดวงเรามีดาวไม่ดีตั้งรับนะครับหรือปีนี้ดาวพระศุกร์คุณเป็นกาลกินีจรคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินการทองนิดนึงเกี่ยวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยจนเกินตัว นะครับหรือมีคนมาเบียดเบียนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตราอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนคู่ครองด้วยนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอริบางทีมีคู่ครองก็สร้างปัญหาสร้างหนี้สินให้นะครับหรือไปก่อเรื่องก่อราวนะครับทำให้เรามีปัญหาได้เช่นกันก็ต้องระมัดระวังก็ต้องห้ามปรามนะครับคู่ครองหรือแฟนหน่อยในช่วง 1-20 นะครับจะทำอะไรยังไงก็ต้องอารมณ์เย็นๆไว้นิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเป็นอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอรินั่นเองนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะแฟนอาจจะมีปัญหาต่างๆนะครับเราก็อาจจะให้กำลังใจเขานิดนึงอย่าไปทับถมนะครับอย่าไปซ้ำเติมนะอย่าไปอะไรอะไรที่มันพลาดแล้วก็พลาดกันไปนะครับช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็ช่วยกันหา นะครับแก้ปัญหานะครับอะไรที่มันผิดพลาดก็ถือว่าให้มันเป็นบทเรียนไปเท่านั้นเองนะครับดีกว่าไปซ้ำเติมแล้วก็นะครับมันทำให้เสียอกเสียใจและท้ายที่สุดก็นะครับทำให้เป็นศัตรูกันแล้วก็สุดท้ายก็ความรักก็มีปัญหา นะอันนี้ก็นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะพยายามอย่าไปซ้ำเติมอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับหลังจากนั้นนะครับนะก็ดาวพระ ศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีกันนะ1-3เนี่ยเสวยโจโรฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันนะครับแล้วก็วันที่4จนถึงวันที่14เนี่ยนะครับเข้าฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับปัญหาต่างๆก็เริ่มเสถียรแล้วนะครับเพราะได้ฤกษ์ดีนะฤกษ์แห่งแผ่นดินหรือภูมิปโรนั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงวันที่15นะครับถึง20นะครับก็เสวยฤกษ์นะครับเทสาไตนะครับก็เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวนะครับหรือเป็นฤกษ์มีปฏิสัมพันธ์ฤกษ์เข้าหา นะครับแล้วก็นะครับจุดที่ต้องระมัดระวังก็มีแค่วันเดียวนะครับก็คือวันที่1นะครับที่เราเข้านวังพิษนะครับจะทำอะไรวันที่1เนี่ยระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับแต่จุดที่ให้คุณก็ในช่วงวันที่12ถึงวันที่14นะครับจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีนะครับจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆนั่นเองนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็จะทำการยกย้ายราศีนะครับไปในราศีตุลนะครับ นะเป็นเกษตราธิบดีนะ ย้ายไปนะครับในวันที่นะครับ21นะถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 7:30 น.ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับเป็นเกษตราธิบดีนะครับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจนะเอาเป็นว่า ในรอบ1ปีนี้แล้วกันนะครับชาวราศีตุลนะครับมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกสเปคนะครับชอบคนสวยก็ได้คนสวยชอบคนรวยก็ได้คนรวยชอบคนมีตำแหน่งชอบต่างชาติหรืออะไรประมาณ นะคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จถ้าพูดถึงเรื่องของความรักนะครับก็ต้องบอกว่านะครับชาวราศีเมษนะครับจะประสบผลสำเร็จนะครับหลังจากที่ดาวพระศุกร์ย้ายเป็นเกษตราธิบดีนะครับก็จะมีเรื่องของความชื่นอกชื่นใจนะครับมีแต่สิ่งดีนะครับต่างๆเข้ามานะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับกระดุมพระมาอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์มากๆนะครับไปไหนมาไหนก็จะมีคนมาชอบนะครับนะสำหรับคนที่นะครับในพื้นดวงเนี่ยนะครับมีคู่คอยอุปถัมภ์ค้ำจูนนารีอุปถัมภ์หรือบุรุษอุปถัมภ์นะครับช่วงนี้คุณก็จะได้เงินได้ทองจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองนะครับก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของนะครับการซื้อมาขายไปโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของตัวแทนหรือในหน้า อะไรประมาณนี้จะโดดเด่นนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะตั้งแต่ดาวพระศุกร์ย้ายไปก็ยินดีด้วยนะครับการเงินดีความรักดีเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีตุลนะครับ21ถึง25เนี่ยเข้าเทสาตีก็เริ่มเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับแล้วก็ตั้งแต่26ถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเสวยเทวีช่วงนั้นจะเนื้อหอมสุดๆเลยนะครับเป็นอิทธิพลของฤกษ์เทวีนั่นเองนะครับอ่ะนะครับต่อไปนะครับ เรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์นะดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมังกรเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอันนี้ก็ต้องบอกว่าดาวพระเสาร์เนี่ยก็ช่วยชาวราศีเมษมาตลอดอยู่แล้วนะครับเรื่องงานนี้ก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ในเรือนของลาภผล นะครับเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนลาภะและไปอยู่ในเรือนของพระราหูที่เป็นคู่มิตรแล้วด้วยนะครับก็ส่วนใหญ่เรื่องงานก็ ค่อนข้างที่จะสบายใจหน่อยนะครับแล้วก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยให้โอกาสมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของการงานการทองนะครับในลักษณะต่างๆการงานต่างๆก็นะครับถือว่าทำได้ดั่งใจหมายนะครับทำได้แบบให้มันได้ผลงานที่ดีเยี่ยมนะครับยิ่งถ้าเกี่ยวเรื่องของยอด รักษายอดเรื่องอะไรเนี่ยชาวราศีเมษจะทำได้ดีนะครับเป็นอิทธิพลว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ในเรือนลาภะนั่นเองนะครับสามารถบริหารจัดการนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานได้ตามเป้านะครับตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้สัมพันธ์การกินีนะครับถ้าสัมพันธ์การกินีมันถึงจะมีปัญหาสำหรับชาวราศีเมษนะครับแต่โดยทั่วๆไปภาพรวมแล้วเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าเป็นคนที่โชคดีในวิถีชีวิตเรื่องโชคดีเรื่องงานนะครับคนตกงานถ้าไม่เลือกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่านะครับชาวราศีเมษหลายๆท่านนะครับเรื่องงานถือว่าผ่านนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเดือนนี้อาจจะไม่ได้ดังใจเท่าที่ควรนะครับเป็นอิทธิพลของดาวพระเสาร์เนี่ยเข้านวางพิษนะครับทั้งเดือนเลยนะครับเลยส่งผลให้คุณอาจจะนะครับระเบียบมากขึ้น นะครับแล้วก็ละเอียดมากขึ้น แล้วก็เลยทำให้คนรอบข้างเขาอาจจะไม่ชอบคุณก็ได้นะครับบางทีอาจจะจุกจิกจนเกินไปนะครับหรือบางคนเนี่ยออกแนวระวัดระแวงระวังจนเกินไปหรือบางคนอยากจะทำผลงานออกมาให้เป๊ะให้แบบโอ้โหเหมือนแบบเส้นตรงเลยคือมันจะละเอียดจนเกินไปจนนะครับคุณต้องทำเอง <laughs> เพราะถ้าเกิดคุณไปให้คนอื่นเขาทำเขาจะทำไม่ได้ดั่งใจคุณแล้วก็จะพานทำให้งานทำให้มันเสียเรื่องนะครับถ้าจะให้เป๊ะอะไรอย่างขนาดนั้นนะครับก็ต้องทำเองแล้วนะครับเพราะว่านะครับเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เข้านวังพิษนั่นเองไม่มีใครทำอะไรถูกใจคุณแน่นอนนะครับนอกจากตัวคุณเองนะครับเผลอๆคุณทำเองคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนฝีมือตกนะครับหรือแบบไม่ได้ดั่งใจ ทำอยากจะให้มันดีคิดว่ามันน่าจะได้ดีกว่านี้แต่มันก็ไม่ดีนะครับเลยทำให้หงุดหงิดพานไปหมดนะครับประมาณนี้นะอารมณ์จะสวิงนิดนึงนะสำหรับชาวราศีเมษก็อย่าจริงจังจนเกินไปจนทำให้เสียเรื่องนะครับนะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับก็เป็นแค่เดือนเดียวนี่แหละนะครับเดี๋ยวหลุดจากนวางพิษคุณก็จะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะครับนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับดาวพระราหูนะครับนะดาวพระราหูเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนลาภผล นะครับลาภผลไปไหนลาภผลไปวินาศก็แสดงว่าถูกคนอื่นเบียดเบียนเรื่องหลักทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองเงินทานะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองหรือคำว่าลาภไปวินาศเนี่ยแปลว่ารักษาทรัพย์ให้อยู่นะครับเกิดความเสียหายจาก สิ่งแวดล้อมนะครับนะภัยพิบัติอะไรประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละเป็นอิทธิพลของพระราหูแล้วก็ต้องบอกว่า เป็นเกิดคาดในเดือนนี้ด้วยนะครับนะดาว พระจันทร์ เดี๋ยวราหูอาทิตย์เดี๋ยวดาวพระจันทร์มาอย่างเงี้ยอยู่ตรงเนี้ยช่วงนั้นอ่ะมันก็จะมีปัญหาได้เพราะดาวมันจะเกิดนะครับเขาเรียกว่าสุริยปราคาหรือจันทรุปราคานะครับช่วงนั้นนะถ้าอยู่กับอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าสุริยปราคานะครับแต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจันทรุปราคานะครับนะก็จะประมาณนี้ นะครับก็เนี่ยก็จะเข้ามาเนี่ยนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับถ้าสัมพันธ์การกินีก็จะยุ่งยุ่งหน่อยนะครับก็ถ้าเรารู้ว่าเราเป็น กลุ่มเสี่ยงนะครับที่มันจะเสียหายนะครับหรือเราอยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมหรืออะไรเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนให้ดีนะจะเก็บของเก็บอะไรยังไงนะครับก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับอย่าประมาทนะครับก็ดาวเนี่ย สำหรับชาวราศีเมษก็เรื่องนี้ก็ถือว่านะครับลำบากอยู่พอสมควรนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ นะครับอีกภพเรือนหนึ่งพระเกศนะครับพระเกศนี่ก็ถือว่าดีนะครับอยู่ในราศีธนูนะครับทั้งเดือนเลยนะครับช่วยในเรื่องของนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือช่วยเรื่องเงินเรื่องทองนะครับนะบางคนสวดมนต์ไหว้พระคาถาเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองท่องไปเลยนะครับคาถาเงินล้านคาถาพระศรีวลีหัวใจพระฉิมพีนะครับคาถาลงท้ายด้วยลาภาราภะหรืออะไรก็จัดไปเลยนะครับจะทำให้คุณเองประสบผลสำเร็จนะครับนะเป็นอย่างดีนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดอย่างนั้นต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเรียนน้ำจากกาแฟก็นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับตามช่องทาง Super Thanks นะครับอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
นะครับขอบพระคุณครับ